พี่ต่อยเมื่อเช้าเนี้ย เออ เมื่อเช้าเราลืมส่งหน้าที่สองอ่ะ
มื้อนี้ก็
หน้าห้องสี่สิบหกอ่ะ
มาบ้านอ้ายแล้วครับมื้อนี้
เราส่งไปแต่ห้อง
มื้อนี้มาบ้านอ้ายอยู่พระปิ่นสามบางใหญ่ <laughs> มามาบ้านอ้ายมาบ้านอ้ายอยู่บางพระปิ่นสามบางใหญ่นะครับ
ช่องยูทูบเบอร์
นี่ก็ร้านร้านมาจากสารคาม
ยาคนหนึ่ง
เออ
ไปทำกันเลย
อันนี้สิมา
แม่ครัวแม่ครัว
สิมาส่งสิมาส่งอาครับประเทศอเมริกา
ครับ
อันนี้ก็
ยูทูบเบอร์
มันยังละอีก
ยูทูบเบอร์
YouTube ได้เงิน
ครับ
YouTube หรือได้เงินหยัง
YouTube เนาะเนาะ
ได้จาก YouTube เตะ
ครับ
เศร้าเฮ็ดอันนี้หรอบ่
เศร้าเฮ็ดแล้ว
เตะเอา
เฮ็ดเศร้าเฮ็ดเฮ็ดนั่นแหละ
เตะ เฟซบุ๊กอะไร
เฮ็ดเฮ็ดจนข่อยอ้วนข่อยพี่มันแล้วข่อยบ่ได้
ต้องครบหกหมื่นนาทีรับชมอีกมันต้องครบหกหมื่นนาทีรับชมหรอบ่
เบิ่งแล้วขี้โพว่าแล้วกินจนขี้โพข่อยบ่ได้เงิน
ฮะ บ่ตกครบหกหมื่นนาทีรับชมหรอเตะ
บ่
ตัวตัวได้จักนาที
ผู้ติดตามก็บ่หลาย
ตัวได้จักนาที
จักนาทีบ่รู้กัน บ่ค่อยได้ลงผมเล่น YouTube อย่างเดียวบัดนี้
บัดนี้เอา YouTube อย่างเดียวลง YouTube ลง
ครับ
YouTube แบบไหนที่ได้เงิน
แต่มีผู้ติดตามหลายหมื่นห้า
รู้สึกได้ง่ายกว่า
YouTube ง่าย
เตะ
รู้สึกง่ายกว่าแต่เงินหลาย
นี่ครับร้านรอบ่ครับเนี่ยนั่นแล้ว เนี่ย รอเดี๋ยว
อ๋อจังสี่ก็ได้นะ
เอาได้แล้วเนาะ
ทายจังสี่ก็ได้เงินน่ะ
อ๋อเขาก็ต้องมีคนติดตามมี เอฟ ซี เลย
โอ้ย อันก็ใครก็ใส่อันอันอันทายตำบักหุ่งอยู่ว่าเตะใต้ตำบักหุ่งมือเจ้าได้เงิน
เออ
จะไปจ้างคนมาทายอยู่
ขอเตะ
กิน
เนี่ยว่า
กินจนบวมมันเลยบ่ได้เงินอย่างเดียวเฟซบุ๊กก็ได้
จ้างคนมาทายอยู่เนี่ยว่า
วิดีโออามาร์ควิดีโอ
เอาดิครับ
วิดีโอ วิดีโอ YouTube
พอ
ครับ อ๋อ วันนี้จะมาส่งคุณอากลับอเมริกานะครับ
เนี่ย
ครับ
เริ่มแก่ขึ้นหน้าเบี้ยว
ไปอเมริกา
ไกลหรอก
ตาเริ่มแก่ขึ้นหน้าเบี้ยว
ไม่รู้เรื่อง
ตาเย็บทำไมทำไมตาเย็บเริ่ม
ครับ
คุยได้
เริ่มแก่ขึ้นไอ้หน้าเบี้ยวเบี้ยว
นั่นแหละคือถ้าสองภาษา
<laughs> เขาแก่แล้ว
เออก็ได้
เออแม่
Sing sing.
แก่แล้วเขาก็น่าพี่หรอ
เรียนมา
That's not damn.
เออนั่นแหละคือ
Whoa, whoa.
ได้เนาะ
หิวแล้วหิวแล้ว
อันนี้อะไรครับ ของ
โอ้หิวไหม
หมูหัน
โอ้หมูหัน
กินกินกิน
ดีนะ
อย่างอีกทางนั้นก็ได้
หอย อันนี้เขาเรียกหอยอะไรหอยแมลงภู่
ไหนหอยแมงภู่
โอ้หอยแมลงภู่นะคะทุกคน มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้า
นี่ตัวตัวนี่วะเราหาทางเองนี่บ่
ปลางานว่า
โอ้ยอันนั้นมันธนาคารก็ถูกเอ๋ย
มากินของน้ำกันนะจ๊ะทุกคน
นี่ครับมีแต่ยูทูบเบอร์ครับอยู่แถวนี้วนกันอยู่นี่แหละครับ
เบิ่ง
ทายวนกันไปกันมาอยู่นี่แหละ
นี่รหัสไวไฟ
มาจ้ะมามามาทุกคนมากินของน้ำกันจ้า
เบิ่ง ข่าวนี่เด้อ เอากดข่าวไวไฟกดข่าว
เออเขารู้อยู่ดอกตัวไหนตัวไหน
เอากดข่าวเออเดี๋ยวสิบอกกดข่าวไวไฟก่อนมันสิถึงโทร True Home ห้า จี เนี่ย เนี่ยตัวนี้นี่บอ
แล้วก็ใส่รหัส
True Home ห้า จี
ลงระบบอ่ะเนี่ย
อันนี้เพิ่มบ่เออนั่นแหละกดเข้าไปแล้วก็ใส่รหัส
ลงแล้ว ต้มตำทุกวันเลยต้มตำ
รหัสนี่ M Y G F
ลาบหมู
M Y G F
ไหนเงินยังโฆษณาเขายัง
บอ
อ๋อ
หกอีกโดน
H A Y
มากินของน้ำกันด้วยจ้า
สู้สู้ สู้สู้
นั่นแหละ
เราจะเห็ดอีก
เป็นอะไร
เย็นไหม
ไป
เจ้าได้รหัสแล้วบ่ละ รหัสเจ้าได้แล้วบ่
ทำไมไม่กินแบบเป็นตัว
ได้เลย อ๋อเดี๋ยวต้องใส่
อ๋อ
เป็นคือออนไลน์
เวลาเราจะกินแล้วก็หยิบทีละชิ้น ได้ไหม
ทำอะไร คุยอะไรกับปู่มาร์ค คุยภาษาอังกฤษสิ <laughs> พูดได้สองคำโนกับเวียด
สู้บีมไม่ได้เลยเนี่ยบีมไม่ได้เลย
เออบีมฟังรู้เรื่องนะ
บีมรู้เรื่องแล้วนะ
บีมฟังรู้เรื่องนะฟังปู่มาร์คพูดรู้เรื่องเลย นี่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  <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับครับ มาส่งอาอาจะกลับประเทศอเมริกา
Do you like school? Do you learn English?
ครับผม สวัสดีครับ